สกศาลา เวลาเราหามันจะขึ้นมา
อ๋อ แล้วโทรออกได้เลยใช่อย่างนี้เลยฮะอ๋อ
ได้เลย นะ
โอเคงั้นนะ
พิมพ์เบอร์พิมพ์เบอร์
แล้วรู้เรื่อง
วันนี้จะมาหาหอย
ลองลองโทรมาดิ
เบอร์นี้
วันนี้จะมาหาหอยท่านผู้ชม
เบอร์นี้ไม่มีตังค์ว่ะ
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
โทรได้แต่ไลน์ หนูยังไม่ได้เติมตังค์
เหรอไลน์ไม่มี
อืมหนู
ไอไอเครื่องนี้ไม่มีไลน์
เครื่องเครื่องนั้นไม่มีไลน์นะ ไม่ได้ลงโซเชียล
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันลงแล้วก็คือแล้วกัน
เออ
ได้แล้ว
นั่นไงตุ่มลูกนึง
ฮะ
นั่นไงลูกนึงมาเดี๋ยวเดี๋ยวผูกคอให้
อ่ะลงเลย
มันคือ
หอย เราจะหาหอยวันนี้
เห็นก็บอกแล้วมันเริ่มลอยพอแดดออกมันก็เริ่มลอยอ้าวผูกคอเสร็จแล้วผูกแขน
อ๋อ เราจะมีกัน โอ้นี่ฮะท่านผู้ชมป้องกันตัวเต็มที่ เขาเขามี ผูกคอด้วยเลย
เล่นเล่นเล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
ผูกคออันนี้นี่
กำลังว่าสิสีสีสะดอกว่า
เขากำลังจะบอกอายุมั่นขวัญยืน
เออ
<laughs> เออมีเล่น
เราก็
เตรียมตัวลงน้ำ
มีเล่นมีเล่น
จะจะผูกข้อต่อแขนให้ไม่ใช่
เตรียมตัว
ลีนเตรียมตัวลงน้ำ
หรอก
ความน่ารักของเอ่อ
ครอบครัว
ครอบครัวหาปลานะ วันนี้ลูกค้าสั่งหอยมาสามร้อยโลจะมาจับหอย ทุกวันเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะเป็น
number one หาปลา
นัมวันเรื่องหาปลาเป็นพลานหาปลา
วันนี้ก็จับปลาช่อนไปได้หนึ่งตัว
เนี่ย
อืม โตไหมล่ะ
ฮะ
ตัวโต
โลเกือบโลอ่ะแปด
นะ
อืม
ขีด
เยอะนะ
เอาไปแล้วเอากลับไปไว้แล้ว
เอาโอ้ อยู่ในบ้านแล้วเรียบร้อย
นะ นึกว่านั่นเดี๋ยวบอกเพื่อนมาเอาซะนี่
เอามาเอาอาวุธหนูมาเลยหนูจะลงแล้วไปโยนอาวุธมาโยน
อ้าวเลยนั่น
หายังไง
เลยลงหาหอย
ฮะไม่ยากสำหรับการหาหอย
เขา
เดี๋ยวจะหาให้เบิ่งเด้อ ตัว
ได้แล้วหนึ่งตัวแล้ว
อืม
เขาไอ้นั่น
มันจับที่ปีก
เขากัน
ที่ปีกเนี่ยแหละ
เขาไอ้
เวลามันลอยขึ้นมา
เอายาเส้นใส่สองสามกระเป๋า
ถ้ามันหนาๆก็จะจะเยอะ
กันปิง
ถ้ามันไม่หนามันก็จะไม่เยอะ
<laughs> เขาเอายาเส้นใส่นำกามกระเป๋ากางเกงกัน
เอ้าเหรอ
ทั้งสองข้างอะไรพวกนั้นอันเนียบไปหมดแต่บอกกันปิง
แถวนี้ไม่มันแถวนี้บางตัว
ช่วยได้
คงจะใช่
อืม
แถวนี้บางตัวต้องไปตรงนี้ เอาถุงมาโยนมา
เอา
เดี๋ยว
อืม
เอา
เริ่มเริ่มลุยแล้ว
โยนมาเลย
ได้แล้วได้แล้ว
โยนไม่มีแรงแค่นั้นอ่ะ
อืม
มันของกระเป๋า
<laughs>
ใส่คอ
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
ใส่
ผัดกันทำมาหากินซะมั่ง
ได้แล้ว
อื
ได้ลูกหนึ่งแล้วอ๋อนี่เป็นเป็นคนลงน้ำนะตอนนี้
ม เออเออ
ใช่
เออ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะเอาให้ดูหน้าตาหอย
เออ มาทางนี้ท่านผู้ชม มือหอยกับมือ หาปลาคนละมือแล้วพี่
น้ำมันเพิ่งขึ้นมากกว่าแล้วรอสักพักนะเพียบ
อืม
แต่หอยมันเยอะแถวเนี้ย
ใช่ใช่
เมื่อวานหนูได้ไปต้องเยอะ
ทุกปี
เขาไม่เอากันสิก่อนหน้า
เมื่อวานหนูก็มานะ
เออ อืมเนี่ยจะลุย
ก่อนหน้านี้เขาไม่เอากันมันก็เลยเยอะ
เอาไม่ต้องงมเหรอ
ไม่ต้อง
ไม่ได้งมค่ะ
เอามันอยู่ข้างบน
แหวกหาเอาเลย
แหวกหายที่มันเกาะอยู่ตาม
ใช่มันเกาะตามหญ้า
หญ้า
อืม
ถ้าแดดจะจัดมันจะลอยขึ้นให้เราเห็นเลยทีละหลายๆตัว
อืม
โอ
อืม
้
จะขึ้นมาไข่
ได้ทีสี่ห้าตัวกลุ่มๆนึงอ่ะ
อืมอืม
อืม
ขอให้ได้อยู่ไปวันๆนะได้ได้เงินเนี่ย
อืม อืม
ได้เข้าบ้าน
ทำไมขี้เกียจอะยังไงเงินก็มา
ใช่ใช่ เขาทำไม่ได้ไงก็เราเปลี่ยนอาชีพ
แบบนี้ หาหอยหาหอยท่านผู้ชม
เรามาแทนเขา
จะได้อีกภาพหนึ่ง
เรื่อยๆยัดเย่
ดูหาปลามานานแล้วตอนนี้ดูว่าแบบใหม่มั่งนะท่านผู้ชม ไปดูหาหอยวันนี้
ดูวิธีหาหอยนะ
ไม่มีอาวุธอะไรเลยฮะมีมือเปล่าๆเท่านี้ เดินไปเรื่อยๆแหวกหญ้าไปเรื่อยๆ โอ้ได้ได้คลิปใหม่ละ คลิปใหม่ละ มันเพิ่งจะขึ้นเมื่อวานนี้เองมันจะมีเหรอหอย
มี น้ำยิ่งขึ้นมันยิ่งลอย
เพราะว่าเขา เขาเพิ่งจะปิดเนี่ย
เขาก็ที่เรา
เพิ่งจะปิดฟดเมื่อวานนี้เอง
เขาไม่ข้างหลังข้างหลังน้ำเยอะไหมเฮีย
ข้างหลังไม่เลอะไอ้ข้างล่างนู่นเหรอ
อ่าอ่าด้านหลังไปทางพดอ่ะ
โอ้ ห่างกันเยอะอยู่ น้ำน้อยน้ำน้อย น้ำมันมาทางละพีนู่นไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาจาก
เขาก็เลยไม่เปิดยังไม่เปิดทดใช่ไหม
อืม อืมเขาจะลอยขึ้นมานะ
ได้
อ๋อเขาจะลอยขึ้นมาเลย
ใช่มันจะลอยให้เราเห็นเองถ้าตรงไหนเยอะๆมันก็จะลอยเยอะ
อืม อืม
ลอยทีเป็นคู่ สี่ห้าตัว
โอ้
แต่เราต้องทำใจการหาหอยอ่ะ
เอา เอาแล้วคุณหาปลาไปไหนล่ะ
คนหาปลาเป็นคนจับถุงหอยตอนเนี้ย
ขี่ ขี่รถไปนู่น
ใช่เวลาเวลาเยอะเขาก็จะไปรับไง
หาหอย หอย อืม
หาหอยหาหอย
โอ้แล้วก็แหวกยาวขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
ใช่แบกไปเงี้ยจนไปถึงตรงไหนแล้วเหนื่อยแล้วก็ นี่เห็นไหม
เออได้แล้วฮะท่านผู้ชมได้อยู่ได้เรื่อยๆอยู่ครับ ได้เรื่อยๆอยู่
ห่างตัวหน่อยแต่ก็ได้
เออเพราะว่า น้ำเพิ่งขึ้น
น้ำมันเพิ่งขึ้น
โอ้ย
เราต้องแหวกหา
จิ้งก่า เจอจิ้งก่าตกใจเลย
นี่แหละวิถีชีวิต
วิถีชีวิตบ้านๆหาได้ตามธรรมชาติปลาก็ได้หอยก็ได้
บ้านป้า อ่า
ถ้าขยัน
ไม่อดตาย
ไม่อดตายไม่อดตาย
แต่ถ้าขี้เกียจก็อดตาย
<laughs> แน่นอน
อะไรก็ได้ขอมันได้เข้าบ้านทุกวัน
ขี้เกียจ
มากน้อยก็
อืม
อยากจับเดียวจับมัน
จริงไอ้ หน้าทด หน้าทดอ่ะมันถ้าถ้าน้ำนิ่งๆอยู่นานๆหน่อยเยอะเลยนะ มันจับ
ฮะ
หน้าทดอ่ะมันจับตามปูนน่ะ
ไม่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  work
นะ
พูดตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ดีกว่าเยอะ ถ้าจริงๆแล้วนะ
อ่า
บุญประยอดสวยสวยดูดิ
อืมมันอวบนะ
อวบมาก
อวบ
มันทะลึ่งน้ำ เมื่อวานเฮียไม่มาถ่ายพวกหนูอีกเมื่อวานนี้จับมันมือเลยพวกเนี่ย
อืม
หนูมาเมื่อวานหนูก็มานะ
มันอยู่ข้างบนเหรอ
สงสัยเฮียไม่เห็นหนูแหละ
มาเนี่ยนะ
ใช่
เอามาตั้งไงวะก็นั่งอยู่
มาหนูจับไปตั้ง สี่สิบเก้าโล
เอ๊ะก็อยู่นี่ตลอดนะ
มันว่าเฮียไม่เห็นว่าเฮียเห็นเฮีย
ไม่ได้ไปไม่ใช่วันก่อนเนอะวันก่อนหรือเปล่า
เมื่อวาน
เหรอ
เมื่อวานหนูก็แหวกเนี่ย
เพราะวันก่อนไม่ ไม่ได้อยู่
แสดงว่าเฮียอยู่บนบ้าน
อืม เห็นแตะบวกหน่อยนี่นะเพียง นมเน่มนมเน่มนมเน่มไปนู่น แหวกหญ้าไปเรื่อยๆเห็นหัวหน่อยหนึ่งน้ำน้ำ เราจะมองไม่เห็นนะ ในป่าหญ้านู่น
เรื่อย
แบบ
ได้อีกแล้วครับ
แบบนี้แบบนี้จะเงียบหน่อย
ตัว
อ่าได้อีกแล้วตัวละ จะห่างหน่อยนะท่านผู้ชม
หาพวกนี้ต้องใจเย็นๆได้แล้วครับสองตัว
เออ เออตรงนี้มันได้ จะอยู่ทีหน่อย เออตรงนี้ได้ มันเป็นป่าเนอะมันก็เลยหอยก็เลยเข้า
ใช่
ไอ้นกอันนั้นก็มาลงกินจังเลยนกตัวใหญ่นะ
อ่ะได้อีกตัวแล้วครับตัวใหญ่ด้วย
เอ๊ะตรงนี้มีวะ
อ่ะได้อีกแล้วเนี่ย
เออตรงนี้มีตรงนี้มีฮะ ได้อีกแล้ว อยู่ในป่านะฮะเห็นแต่หมวก
ต้องค่อยๆหาไปใจเย็นๆค่ะ ใจร้อนเราก็จะไม่ได้นะ เดินแรงก็ไม่ได้นะมันจม
อ๋อ
มันจมน้ำ
มองก็ไม่เห็นเลย
พอสายๆหน่อยเขาก็จะลอยขึ้นมาใหม่
มุดมุดมุด เห็นแต่หัว หัวพุทโธ
ถ้ามีเขาก็จะเห็นเลย
หาหอยหาหอยท่านผู้ชม อาชีพอีกแบบหนึ่ง
ที่อิสระ
อืม เดี๋ยวรอให้มันออกเยอะๆก่อนมันจะได้เก็บได้เยอะๆเนาะ
อืม
ตอนนี้เขายังนั่นอยู่น้ำใหม่อยู่
น้ำมันใหม่มันยังไม่ค่อยลอยแดดไม่จัด
อ๋อยังไม่ค่อยลอย อ๋อถ้าแดดจัดนี่เขาจะลอยเยอะกว่านี้
โอ้แดดจัดนี่ไม่ต้องห่วงเลย
โอเค
ทีละสามทีละสี่ตัว
อ๋อ